สุดยอด ECO CAR ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเพียง 4,000 บาท ขับขี่ง่าย หาที่จอดง่าย มาพร้อมกับสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์กันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโอที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีเช่นเคยค่ะ วันนี้โอมีสุดยอด ECO CAR ราคาเบาๆ มาแนะนำให้สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานสักคัน นี่เลยค่ะ NISSAN MARCH 1.2 V ปี 2010 เกียร์ออโต้คันนี้เลยค่ะ วันนี้มาในโฉมสีเขียวสวยๆ พร้อมใช้งานแบบนี้เลย เดี๋ยวโอจะพาทุกคนไปชมรอบๆ ตัวรถกันก่อนเลยค่ะ ว่าสวยพร้อมใช้งานมากขนาดไหน เขาก็จะมาพร้อมไฟฮาโลเจนนะคะ ที่พร้อมใช้งานจากโรงงานแบบนี้เลย โซนด้านหน้ากระจังหน้าสวยๆ พร้อมโลโก้นิสสันแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยววนไปด้านโน้นนะคะก็จะเป็น แม็กจากโรงงานนี่ค่ะแม็ก พอเป็นแม็กนิสสันจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางรถ ตัวนี้หน้ายางของเขาอยู่ที่ 195/50 R15 นะคะ แต่ยังเป็นยางที่ใหม่ๆ พร้อมใช้งานได้อีกนานๆเลยค่ะ ในส่วนไฟข้างด้านข้างตรงนี้นะคะ ติดตั้งมาพร้อมใช้งานจากโรงงานอยู่แก้มซ้ายขวาของตัวรถเลย กระจกของตัวรถเป็นสีเขียวเข้ากันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับสีดำตัดมาเพิ่มมิติความสวยงามให้กับตัวรถอีกด้วย คิ้วกันสาดติดตั้งมาจากโรงงานแล้วพร้อมใช้งานเช่นกันค่ะ แล้วก็ส่วนของมือจับตัวนี้นะคะ สีเดียวกันกับตัวรถเลยสวยๆเลย เดี๋ยวไปชมด้านหลังของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ นี่เลย ไฟด้านหลัง ก็จะเป็นไฟดวงใหญ่นะคะ สามารถมองเห็นได้ชัดเจน เวลาให้สัญญาณไฟ ไฟเบรกหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะสามารถเพิ่มความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้น พร้อมกับไฟดวงที่3ไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้เลย ตัวนี้ก็จะทำให้ สำหรับคนที่ขับรถติดตามเราสามารถมองเห็นได้ชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาที่เรา เหยียบเบรก ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระ เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่าเป็นยังไงกันบ้างของเจ้า NISSAN MARCH คันนี้ นี่เลยค่ะ จุดเก็บสัมภาระของเขาก็ เยอะพอสมควร สามารถใช้งานเก็บสัมภาระสิ่งของได้เยอะๆเลยนะคะสำหรับ NISSAN MARCH คันนี้ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนว่าเขามีอะไรให้บ้างอยู่ใต้นี้ มียางอะไหล่ให้เราแล้ว นี่เลยค่ะ มีมาพร้อมยางอะไหล่เลยสำหรับ NISSAN MARCH สีเขียวคันนี้ ว้าว เดี๋ยวไปต่อที่ห้องโดยสาร ว่าเขา จะกว้างขวาง คุ้มค่ากับการใช้ประโยชน์ใช้สอยขนาดไหนเดี๋ยวซูมเข้าไปดูห้องโดยสารข้างในกันก่อนเลยค่ะว่ากว้างขวางขนาดไหน นี่เลยเป็นอีโก้คาร์ที่ พื้นที่ใช้สอยด้านในค่อนข้างกว้างพอสมควรนะคะทุกคน เดี๋ยวจะลองนั่งให้ดูค่ะว่า เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับอีโก้คาร์คันนี้ นี่เลยค่ะเบาะด้านใน ความกว้างตัวนี้เราสามารถนั่งได้เต็มก้นเราแบบสบายๆเลยนะคะไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดเลย นั่งแบบสบายๆเลยในส่วนของเหนือศีรษะเราก็ยังมีพื้นที่เหลือ ให้แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดเวลาเรานั่ง เหยียดขาได้สบายมาก เดี๋ยวไปต่อที่ด้านหน้ากันเลยค่ะ ว่าด้านหน้าของเขา เป็นอย่างไรกันไปชมพร้อมๆกันเลย ในส่วนของด้านหน้าของ NISSAN MARCH คันนี้นะคะเขาก็จะเป็นเกียร์ออโต้อย่างที่แจ้งไปแล้ว แล้วก็จะมีวิทยุให้นะคะเป็น FM AM CD แล้วก็มีช่อง AUX ให้ เป็นเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวสตาร์ท นี่ตัวนี้เดี๋ยว Air Auto เนาะตัวนี้เขาจะ
ทีมเขามาเช่นกันหนึ่งกล่องแล้วก็ไปทางพันตำรวจโทสุพันธ์สุวรรณศรี
ในจอนี้ก็จะแสดง อุณหภูมิของแอร์ด้านใน นี่
บ้านศิลาชาหมู่8 ตำบลที่ว่าอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
วิทยุยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะนี่เลยซูมให้ดูเลย วิทยุยังเปิดใช้งานได้ปกติเลย
กระสั่งหัวหน้าลูทีมเขามาสามกล่องเช่นกันนะคะ
แอร์ก็ยังเย็นฉ่ำอยู่เลยนะคะ
คุณหน่อยสีนอกหมู่1 ตำบลประไทยอำเภอประไทย
มาดูเลขไมล์คันนี้กันหน่อยค่ะว่าเลขไมล์ของเขาอยู่ที่เท่าไหร่
จังหวัดนครราชสีมาสั่งหัวหน้าลูทีมหนึ่งกล่อง
เลขไมล์อยู่ที่ 135,283 กิโลนะคะ
คุณว่องช่างเขียนหมู่ 9ตำบลนางรำอำเภอประไทย
ก็ ถือว่ายังไม่เยอะนะเพราะว่านี่รถตั้ง
จังหวัดนครราชสีมา
รถปี 2010 เนาะ
สั่งหัวหน้าลูทีมเขามาหนึ่งกล่อง
เดี๋ยวจะพาชมด้านหน้า
คุณสมปองเสนาดูหมู่2ตำบลลุมพุง
ในส่วนห้องเครื่องของตัวรถเป็นจุดที่สำคัญในการเลือกซื้อรถยนต์มือสอง
อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าลูทีมสองกล่อง
ว่าเขาดูอะไรกันบ้าง
หากันกินดีแล้วถูกทีมถูกใจกับ
ไปชมไปพร้อมๆกันนะคะ ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ชมเลยค่ะ ตัวนี้ด้วยเครื่องยนต์ 1,193 ซีซี 79 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ ให้ประหยัด น้ำมันอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรเลยทีเดียวค่ะสำหรับ Eco Car คันนี้ นี่เลยห้องเครื่องสวยๆ เดี๋ยวมาชมกันว่าในการเลือกรถมือสองเขาดูอะไรกันบ้าง อย่างผู้หญิงอย่างเราจะเลือกซื้อแล้วคือแบบมันจะมีจุดสังเกตอะไรกันบ้าง นี่เลยค่ะ จะเป็นน็อตตรงคานกระโปรงตรงนี้นะคะ ตรงกระโปรง น็อตเหลี่ยมน็อตยังสวยๆอยู่เลยค่ะทุกคน ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวาของรถดูน็อตแบบนี้ยัง สวยๆไม่มีรอยขยับ ตรงนี้ตรงน็อตตรงคาน ยังมีสติกเกอร์จากโรงงานหมดเลยนะคะ สติกเกอร์เดิมๆเลย เดี๋ยวให้ดูด้านบนนิดนึงว่ามีสติกเกอร์อะไรที่ยังเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานบ้างไม่มีการเปลี่ยนสติกเกอร์จากโรงงาน สติกเกอร์มอก.ที่สำคัญนี่เลยค่ะ โลโก้นิสสันปั๊มมาจากโรงงานตัวนี้ยังอยู่นะคะเป็นกระโปรงเดิมแท้ๆจากโรงงานเลยไม่มีการเปลี่ยนไม่มีรับประกันได้เลยว่าไม่มีชนหนักไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำรับประกันได้แน่นอน นี่ ชมครบทุกส่วนกันไปแล้วสวยๆพร้อมใช้งานกันไปแล้วสำหรับ NISSAN MARCH ปี 2010 เกียร์ออโต้สีเขียวคันนี้นะคะ วันนี้มาในราคา 229,000 บาทเท่านั้นเองมาพร้อมกับโปรโมชั่นจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสบายๆแถมประหยัดน้ำมันสูงสุด หากใครสนใจ NISSAN MARCH 1.2V ปี 2010 สีเขียวคันนี้สามารถโทรติดต่อมาได้ที่ 086-899-2225 เบอร์นี้เป็น ID Line สามารถแอดไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้ หรือว่าจะเข้ามาชมรถจริงได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีเปิดให้ชมรถได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะสำหรับคลิปนี้โอขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ